สวัสดีค่ะ พบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาขโมยค่ะทุกคน นี่อย่าเสียงดังเสียงดังเราจะมาขโมย นี่หมากลิ้นฟ้าของคุณอานะคะ เฮ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์ใครมา ไม่ได้ใช่ไหม
หรือเพกา
เพกาเนาะ
เพกานะฝักเพกา
อืม
นี่
เราจะเอาไปทำอะไรครับ
เราจะมาเอาเราจะเอาไปทำเมนูเด็ดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเราจะไปทำเมนูอะไรนะคะ เราขอแล้วนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ขโมยนะเราขอคุณอาแล้วนะคะฝักเพกานะคะก็บอกมาสอยเอาเลยนะคะ
แอดวิวจะปีนเหรอ มันหน่อยกว่าขาได้เลย
เดี๋ยวมันมีใหม่อยู่
นี่
มันเป็นตาพลอยเนาะนี่
เออ
แต่ว่าเนี่ยตอนแมนมากมันนะบ่พลอยเลย บิดบิดเลย
เฮ้ย
ไม่ฮักเตี้ย
<laughs>
ห่างขึ้นเทิงเลยเดซาวิว ว่ามันกระสูงขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมากลิ้นไหมนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวมาอีกโอเคไปเลย
เพกาเพกา
เฮ้ย
เออไม่ฮัก
ไม้หัก
อ๋อจู
คนฟาดก็อย่ามันขาด
เออ มันต้องเอาอะไรสอยไหมเนี่ย
ทางขึ้นไปเลยอยู่ทางขึ้นไปเพราะมันบ่มีน้ำ มันสูงเนาะ
นี่ เรียบร้อยนะครับ
นั่น
หนึ่ง
<laughs> อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งทุกคน
ตรงนี้
พอดีป่ะ
เออพอดี
อ่อนๆพอดีทำเลยนะครับ ไหนไหน
พอดี
ว้าว ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อ
อืม เต็มจานเนาะ
โอ้ยโอ้โห
ไป
มาก็ได้แล้ว
พอปอ
โอเค ทุกคน ไหนไหนไหนไปไหนแล้ว
โอเค ว่ะ
นี่ฮ่า เพกาฝักเพกาทุกคน อ่อนๆอืม เราจะไปทำเมนู
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ขมปีเลย
ไม่ไม่กินตอนนี้กินได้ไหม
กินได้
กินสดก็ได้เหรอ
กินสดได้ ฝักเพกากินสดได้เอาลงมาจากต้นกินได้เลย
อะไรลองโชว์หน่อยวะเนี่ย
อะ อะไรนะ
อะไรลองโชว์
ทุกคน <laughs> กินสดได้จริงๆนะ
แต่ว่าทำไม
ล่าสุด
แต่ว่ามันขมปี
ต้องปล่อยอย่ากลมันอ่ะ
อืม มันสดนี่เห็นเห็นเขาแบบหัก แล้วก็กินอ่ะ
แต่เขาเจ้าบอกแต่เขาเจ้าบอกว่ามันขมน้อยกว่าเหมือนกินมาละ
ใช่ อืม
ตอนดิบ
อืม
เหมือนกินมาละ
แต่ก็มันเป็นความชอบส่วนตัว
ลองไหม แต่เดี๋ยวเราจะเอาไป
โอ้วิวเหมือน
ทำเมนูอะไรไปตามไปตาม
เหมือนดาบเลยอะ
ไป
นี่นะคะทุกคนพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็เอามาเผาค่ะเผาเลย แล้วก็เผาเลยนะเผาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เป็นครั้งแรกที่แอดวิวลงมือทำกับข้าวนะคะทุกคน ครั้งแรกเลยค่ะปกติน่ะหนูจะไม่ทำกับข้าวนะหนูจะ เอ่อให้คนอื่นทำแล้วหนูก็จะไปตักแค่ตอนมันเสร็จแล้วนะคะเราจะหนูจะไม่ค่อยทำกับข้าวหนูทำกับข้าวไม่อร่อยนะ กินได้ก็กินนะคะกินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะทุกคน มา ก้อยหมักลิ้นไหมนะ เพกาฝักเพกาทุกคนฝักเพกา
เผาจนดำเลยนะ
ฮะ
เผาจนดำเลยแล้วเขาไปขูดออก
เผาจนไหม้เลยใช่ไหม
อืม
โอเค
ไม่ต้องพลิกบ่อย
โอเคเผาเลยเนาะ
อือฮึ
วางมาเลยโอเค แล้วก็นั่งเฝ้านะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็จะได้สภาพนี้นะสภาพแบบนี่แอตเตอร์ว่าแช่น้ำใช่ไหมทำไมต้องแช่น้ำอ่ะ
แช่น้ำแล้วก็ขูดไอ้ดำๆนี่ออก
ไอ้ที่อันนี้มันก็ขูดออกอยู่นะ
ออกแต่ว่ามันจะออกกว่ากันเยอะ
อ๋อแต่ว่ามันออกไม่สวย
อ่ามันออกง่ายกว่ากัน
โอ้อันนี้แช่น้ำเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราแช่น้ำไว้ก่อน แล้วก็มีสองอันอันนี้ อันนี้เราหั่นครึ่งนะมันจะได้แบบย่างง่ายนะคะทุกคน
อือฮึ
นี่อีกสองอัน อุ้ยดำไม่ไม่น่ากินเลย <laughs> มันไม่น่ากินเลยทุกคนมันดำมากอ่ะ
แช่น้ำแล้วก็ถูๆออก
เอามือถูเอาเลยใช่ไหม
ได้ได้
โอ้มันออกเลยนี่ โอ้เปิดประสบการณ์มาก คือคือหนูไม่เคยทำกับข้าวนะทุกคน โอ้นี่ไงมันก็ลุยลุยออกเลยเนาะ โอ้ย่างเพกาอย่างนี้นี่เอง แล้วก็ขูดขูดออกเลยใช่ไหม
อือฮึ
ว้าว ว้าวนี่ได้แบบนี้เลย
จากที่ดำๆแบบนี้
ใช่ใช่ใช่นี่นี่ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเอาเอามาวางไว้ตรงนี้
อืมอืม นี่นี่จากที่ดำๆแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะทุกคน
อือฮึ
นี่ เออนี่วางไว้ ว้าวโอ้แล้วทำอย่างนี้นี่เอง โอ้ทำอย่างนี้นี่เองทุกคนอุ้ยเนี่ยมันไม่ไหม้อ่ะไม่เป็นไรเนาะ
อืมอืม
มันก็หอมอยู่ อืม ลิ้น ลิ้นมัน อ่ะเดี๋ยวเราล้างฝักเพกาก่อนนะคะทุกคน
โอเค
อันนี้ก็คือ ฟัก ฟักเลยมันบอก
อืม
แบบไหน แบบนี้เลยใช่ไหม
อืม บาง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 
อ๋อ โอ้ โอ้ นี่ไงแบบนี้เราจะได้แบบนี้นะคะทุกคน
พอไหม มันจะพอไหม
ไม่รู้
ประชากรเยอะมากเลยนี่มันจะพอไหม
เออ ได้แบบนี้เลย มันจะพอไหมคะทุกคน กินผักไหม
ไม่ไม่พอก็เอาเอาอยู่นี่สี่ตัวนี้เนี่ย เพราะว่าลิ้นหมาไง
โอ้ มักลิ้นหมา
อยากบอ
อยากบอล่าเอาใส่หม้อเลยใช่ไหม
อืม
ใส่หม้อเลยเนาะโอเค แล้วก็เอาใส่หม้อเลยนะจ๊ะคะทุกคนนี่ แล้วก็จะได้แบบนี้อันนี้เราก็จะฟักอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะ ฟักก่อน พอเราหั่นหมูหั่นผักแล้วก็ฝักเพกาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ก็เอาตามที่ชอบเลยนะคะ พอปรุงเสร็จเราก็จะมาคั้นค่ะทุกคน เราจะคั้นคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ มันจะได้นัวๆค่ะ กับข้าววันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย ก้อยฝักเพกาใส่หมูค่ะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รอติดตามว่าคลิปหน้าเราจะพาไปทำเมนูอะไร หรือพาไปลุยที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ